ศาลาว่าการมหาดไทย วันที่ 9 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2457 ทูลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนริศรานุวัติวงศ์ หม่อมฉันมารู้สึกว่าใจคอของลูกคนเดียวนี้ไม่ผิดกัน ตั้งแต่ได้ข่าวว่า-ท่านแม่สิ้นพระชนม์ หม่อมฉันก็พลอยเกิดความไม่สบายใจ ส่วนข้างแม่ก็ได้ความว่า-เกิดไม่สบาย จนไปสรงน้ำพระศพท่านแม่ไม่ได้ในวันนั้น หม่อมฉันต้องไปรับออกมาอยู่นครปฐมด้วยกันในเวลานี้ ดูจึงค่อยสบายขึ้น แต่ใจหม่อมฉันทูลโดยความจริง ยังรำลึกแลพลอยเศร้าโศกด้วยกับท่านอยู่ทุกวันไม่ขาด ข้อนี้แลเปนเหตุให้คิดหาอะไรพอจะช่วยเปลื้องปลดความเศร้าโศกถวายบ้าง พอมาประจวบเขาพิมพ์หนังสือคำให้การขุนหลวงหาวัดฉบับใหม่แล้ว จึงให้เย็บส่งมาถวายเล่ม 1 เวลาว่าง ๆ จะได้ทรง บางทีจะพาพระทัยให้เพลิดเพลินเหินห่างความเศร้าโศกไปได้บ้างชั่วขณะ หนังสือเรื่องนี้จะทรงเหนได้ในคำนำว่า พระยาเจริญราชธนเขาลงทุนพิมพ์ จะแจกในงานศพอิ่มมารดาของเขา ซึ่งจะเลื่อนไปทำต่อเดือน 4 เพราะฉะนั้นหม่อมฉันได้ให้เย็บแต่เพียง 3 เล่ม คือ ทูลเกล้าถวายพระเจ้าอยู่หัวเล่ม 1 ถวายท่านเล่ม 1 กับเอาไว้อ่านเองเล่ม 1 โดยถือใจว่าเป็นฉบับสำหรับสมาชิกโบราณคดีตรวจสอบ ไม่ได้เปิดให้แพร่หลายผิดเจตนาของเขา เรื่องหนังสือที่จะพิมพ์แจกในงานพระศพท่านแม่นั้น ดูไว้สองเรื่อง คือ เรื่อง 1 เป็นเรื่องพระอุบาลี ออกไปประดิษฐานพระสงฆ์สยามนิกายที่สิงหลทวีป หนังสือเรื่องนี้ได้จดหมายเหตุลังกาแลหนังสืออื่น ๆ มาประกอบกันหลายเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องแปลกซึ่งใครยังไม่เคยได้ทราบความ ว่าความจริงเป็นอย่างไร แต่หม่อมฉันจะต้องแปลและแต่งเองมาก แต่ก็นึกว่าเป็นการลงแรงสนองพระเดชพระคุณท่านแม่ดีอยู่ แต่นึกเกรงอย่างเดียว ที่ผู้อ่านโดยมากนอกจากผู้พอใจในโบราณคดี จะเห็นว่าเป็นเรื่องอินเกินไป อีกเรื่องหนึ่งนั้น อาศัยเหตุที่ได้ยินเสียงคนพูดเกือบจะเป็นเสียงเดียวกันว่า บรรดาหนังสือที่แจกในงานพระเมรุงานวัดราชาธิราชคราวแล้ว ชอบหนังสือพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมากกว่าเรื่องอื่นๆ พระราชนิพนธ์ยังมีอีก ถ้าจะรวบรวมเปนหนังสือแจกในงานพระศพท่านแม่พอจะได้ ขอให้ทรงพระดำริดู จะโปรดเรื่องใด อีกประการหนึ่ง เรื่องที่จะแต่งคำนำนั้น ผู้อ่าน จะชอบให้มีประวัติ ถ้าจะทำอย่างที่เขาชอบกันในคราวแล้ว ขอได้โปรดทรงจดประวัติท่านแม่ประทานมาด้วย หวังใจว่าความเศร้าโศกที่ได้ทรงรับถึงสาหัสในคราวนี้ จะทรงผ่อนผันให้บรรเทาลงได้ด้วยวิปัสสนาญาณ ไม่เป็นเหตุให้โรคภัยกำเริบหรือทรุดโทรมลงเกินไป ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด ดำรงราชานุภาพ